สวัสดีครับ วันนี้ผม Mr.BenzTV ครับ วันนี้ผมมาอยู่ในสระน้ำผมจะเล่นคือปั่นจิ้งหรีดสิบรอบ แล้วกระโดดน้ำว่าใครท่าสวยกว่ากัน วันนี้ผมไม่ได้อยู่คนเดียวครับ ผมอยู่กับอีกสองคนนะครับ นี่ครับไอ้น็อตชื่อว่าไอ้น็อตครับน็อตนมเถื่อน <laughs> อันนี้ครับ
ไม่ดูตัวเองเลย
นี่ครับเบียร์สายหล่อ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราปั่นจิ้งหรีดสิบรอบกัน อ่ะเริ่มจากใครก่อน น็อตเลยไป จัดไปจิ้งหรีดสิบรอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ลง โอเคฮะ เดี๋ยวต่อไปดูพี่เบียร์นะ อันนี้ครับ ต่อไปตามพี่เบียร์นะฮะ ไป ยาวไป ปั่นจิ้งหรีดสิบรอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด
ไอ้เหี้ย
เก้า สิบไป กระโดด
หมุนเลย
เยี่ยลาลง
ตาลงนะอยู่อย่างเงี้ย
เออ
เนี่ย
โอ้ยไอ้เหี้ย
เนี่ยเนี่ยลงอย่างนี้ทำไมอ่ะ
โอเคครับต่อไปตามผมนะครับ
เอาขา อ่าครับแล้วนี่แล้วก็ เจ้าของ ไอ้นั่น
เอาเลยน้ำเลย
อันอ่าเริ่มครับเริ่มครับ
อย่างนี้ป่ะอย่างนี้ป่ะวะ ทำไงวะ นี้ อย่างนี้
โอ้โหเจ้าของ
หนึ่ง
หนึ่งสอง
เริ่มใหม่เว้ยหนึ่ง
โอ้ยเหี้ย
สอง สาม
ไอ้เหี้ย
สี่
โอ้
ห้า
โอ้ยเหี้ยมืนมืนมืนโอ้
หก เจ็ดเจ็ดแล้ว
สามรอบ
แปด เก้า เก้าแล้วลงลง เจ้า เจ้าของทีวีนี่แหละ เจ้าของทีวีตัวเองนะฮะ แล้วก็โหวตนะฮะ เลือกถ้าเลือกน็อตนะครับกดหนึ่งครับเลือกเลือกตะโก้ครับกดสองครับ เลือกพี่เบียร์ครับกดสาม โอเคครับเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้โหความรู้สึกแม่ง
สัมภาษณ์ความรู้สึกฮะ
แบบ อย่าเล่นเลยอย่างเงี้ยอย่าเล่นเลยโอเคครับเปล่า
บางทีนะฮะ ถ้าลงไปนี้หัวนี่ฟาดตรงนี้ได้นะฮะ เดี๋ยวต่อไปสัมภาษณ์พี่เบียร์ เบียร์สด
สวัสดีฮะ
โอ้ไม่ต้องโชว์หล่อมากก็ได้นะฮะ
แต่ท่าผมสวยสุดแล้วครับผม จริง
นะครับ ต่อไปผมครับ ต่อไปผมครับ ถือกล้องนะครับ สำหรับผมครับ พูดได้แค่คำเดียว ท่าสวยมากครับ <laughs> ท่าสวยผมผมไม่รู้ ตอนแรกที่ผมลงไป ผมหาน้ำไม่เจอ หาน้ำไม่เจอ อ่ะ ผมแค่ไอ้นี่ว่าอย่าลืมกดติดตามกด subscribe และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับสำหรับใครที่ คิดว่าท่าใครสวยสุดนะฮะ ก็ถ้าชอบไอ้น็อตก็กดหนึ่งชอบพี่เบียร์กดสองชอบผมกดสามนะครับ ก็สำหรับ เล่นน้ำแค่นี้ก็ขอจบไปแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ